สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Klangthung Channel วันนี้ผมจะพามาชมวิวทิวทัศน์วัดเขาดินมังกรทอง ตำบลเกษตรสุวรรณ อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรีครับ
นี่ครับบริเวณทางเข้าก่อนถึงจุดชมวิว หรือขึ้นไป ไหว้หลวงพ่อ ทันใจครับ บนเขา
ทางขึ้นน่าตื่นเต้นอยู่นะ
ก่อนทางขึ้นทางเข้าก็จะมี นี่ครับห้องน้ำก็จะมีเป็น ทรงแบบต้นไม้ประหลาดครับ สวยงามมากเป็นลายศิลปะ ที่วัดเขาดินบ่อทองชลบุรีครับ นะครับบริเวณทางเข้า นะครับห้องน้ำตรงนี้ก็เป็น อ่างน้ำครับ ห้องน้ำสะอาดมากนะครับสำหรับคนที่อยากชอบมาเที่ยวชมวิวแถววัดบ้านป่านะครับ
สวยสวยจริงจัง
บริเวณนี้ก็มีต้นไม้ร่มรื่นมากเลยครับแล้วก็มีโต๊ะหินอ่อนเอาไว้บริการนั่งเล่น บรรยากาศเย็นๆร่มรื่นมากเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นขึ้นเนินไปก็ นี่ครับเลี้ยวซ้ายก็ จะมีจุด ชมวิวครับ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปชมวิวข้างบนกันเลยนะครับว่าจะสูงขนาดไหน ไม่รู้จะขึ้นบันไดไหวหรือเปล่าครับ บันไดก็ชันมากเลยครับ นี่ครับทางทางข้างๆ บันไดก็จะมีป่าธรรมชาติ ร่มรื่นเย็นสบายมากเลยครับ นี่ครับบันไดสูงชัน มากเลยครับ เดินจนหอบเลยครับบันไดตั้งหลายร้อยขั้นเลยครับ ครับสูงลิบเลย โอ้โห นี่ครับ ตรงนี้ก็มีพระพุทธรูปถึงบนสุดยอดเขาพอดีครับ เป็น ปางมารวิชัย
หรือหลวงพ่อทันใจครับ
สำหรับใครที่ชอบ บรรยากาศสดชื่นแบบธรรมชาติ นี่ครับ ตรงนี้ก็ชมวิว สามารถส่องกล้องชมวิวไป ไกลๆนู่นได้ครับ สวยงามมากครับ เป็นบรรยากาศธรรมชาติ เดี๋ยวเราลองบุกเข้าไปดูในป่านะครับ ว่าจะมีเขาดินมังกรทองจริงหรือเปล่าครับ สำหรับคนที่ชอบลุยป่านะครับ มา ได้นะครับ เที่ยวชมวิวทิวทัศน์ วิวธรรมชาติร่มรื่นที่วัดเขาดินมังกรทองบ่อทองชลบุรีนะครับ
ต้นไม้นี่สวยอ่ะ ปลูกดอกไม้ทั้งนั้นเอง
อ๋อ อ๋อ มีคนมาถ่ายไปด้วยเหรอ
แล้วรถขึ้นได้รถขึ้นที่แยกออกมาทางเนี้ยเห็นไหม
อืม
ที่เขาขับรถผ่านขึ้นอ่ะ
อ๋อ บริเวณตีนเขาลงไป เป็นเนินเขาธรรมชาตินะครับ
มีทางที่รถสามารถขับ
อืม
ดอกไม้ด้วยนะจ๊ะ สวย
ครับ ตรงนี้ก็มีไม้ดอกไม้ประดับ สวยงามมากครับ เนี่ยตรงนี้ก็มีทางสูงชันมากเลยครับ มีต้นไม้สูงใหญ่ อืม เออ นี่ครับตรงริมนี้ก็มีไม้ดอกประไม้ประดับ
ทำไมต้นมะกอเยอะจังเลย
สวยงามมากเลยครับ
สวยมากอ่ะ
นี่ครับบริเวณนี้ก็มี ดอกไม้ปลูกประดับ
เฮ้ยเราถ่ายรูป
ข้างทางสวยงามมากครับ
ถ่ายรูปก่อนสวยจริง สวยมากทุกคน สวยแล้วเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
อืม นี่ครับตรงนี้ก็มี วิวดอกไม้สวยงามมากครับ
สวยสวยสวยมาก น้องจานเนาะ
อืม
สวยว่ะ สวย
ครับสูงลิบเลยบน เขาสามารถส่องได้ถึง หลายกิโลนะครับ
ดอกไม้สวยมากเลย
เขาหิมาลัย
สวัสดีจ้า มาเที่ยวเมื่อวานครั้งแรกเห็น ป้ายหลายรอบแล้ว
ครับท่าน
ไม่มีใครเลย ไม่เห็นใครเลย
คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ